กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปที่มีสาระกันนิดนึงนะ อ้าวผมจะมาทำคลิปสอนการทำปก Channel แล้วก็ปกของอ่า ทำปกคลิปกันนะครับ โอเค อ่าอย่างตัวอย่างนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะที่ผมเคยทำมาใช่ไหมอ่าปก Channel ของผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ วิธีทำง่ายๆเลยครับ คุณก็เอ่อไปโหลด โหลดอันนี้มาที่ผมอ่าจะให้ลิงก์ไปนะครับ ไปโหลดมาเลยครับพอคุณเปิดเข้ามาคุณจะเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับในโปรแกรม Photoshop นะฮะ อ่าจะเจอหน้าต่างนี้เลย มันจะแบ่งโซนเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยคือหน้าต่าง Channel คุณจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ในแบบแท็บเล็ต อันนี้แบบในทีวีเปิดเออจะเจอขนาดนี้ เข้าใจปะ เข้าใจไหมคือถ้าเปิดในโทรศัพท์อ่ะมันจะมันจะขนาดแค่นี้ ถ้าเปิดในคอมในทีวีจะขนาดขนาดนี้ อ่า โอเคนะ <laughs> อ่า ก็ง่ายๆเลยครับ คุณก็เอารูป เอาอะไรเนี่ยยัดเลยให้มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมพวกเนี้ย ให้แบบว่าเปิดขึ้นมาเออจะได้เห็น ในกรอบเดี๋ยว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  อ่า นี่ครับแล้วก็อื่นเลยเราใส่ background ลงไปเลย อืมเห็นไหม พอถ้าเราใส่ background ไปแปะ นี่อันนี้ก็เหมือนในในนั่นนะเดี๋ยวเราเราตามไปนี่มันประมาณนี้ นะ แล้วก็เอาอีก เอาอีก เอา เอารูปโปรไฟล์เราใส่เข้าไปอ่า เงียบ กด Ctrl T นะครับนี่เพื่อจะให้เรา จะมีกรอบนี้ขึ้นมานะ อ่า พอรูป Photoshop นิดนึง แล้วก็อ่ากดชิปด้วยนะครับ ตอนย่อขยายจะได้ ขนาดไม่เปลี่ยน อืมเนี่ยเข้าไป นี่เราก็ได้ไหมดูสวยงามมานิดนึงแล้ว หลังจากนั้นคุณก็ใส่ไปเลยครับ จะเอาใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะ ให้อยู่ในกรอบนี้นะ อยู่ในกรอบเนี้ย ห้ามเลยกรอบเนี้ยนะ แต่ในในโทรศัพท์จะเห็นขนาดนี้ นะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองอีกอ่ะ อันนี้ก็ใส่อะไรอีกอ่ะเดี๋ยวใส่ subscribe นะครับ แล้ว subscribe อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ เห็นนกแวบ อ่ะเข้าไป Blur Butter กดชิป ย่อนะ โอ้สับจะใหญ่ไปไหน เออโอ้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 ไม่ใช่ไม่ใช่ละ โอเค อันนี้อืม enter แม็ก เห็นไหม อันนี้ก็ได้เลยครับก็ใส่ไปเลยครับ อะไรความ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ตามนะครับ นะครับ ครับครับครับเลย นะครับ อ่า เสร็จก็กด กด กดอะไร กดทนทรีอีกเหมือนเดิม ย่อ ขนาดลงมา โอ้โห ย่อขนาดลงมา นี่ใส่ไว้ตรงไหนก็ได้ คุณอันนี้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณเลยนะ ว่าจะอ่าจะเอาให้มันสวยขนาดไหนนะ อาจจะมองไม่เห็นกันนะซูมแบบ คุณก็เอาเลยนะครับ อ่า ใส่กรอบซะหน่อย ใส่กรอบ ใส่กรอบให้มันชัด โอเค เนี่ย คุณก็จะเป็นแบบได้ได้แล้วนะ ได้แบบว่าหน้าปก channel แล้ว แต่นี่ก็แล้วแต่ความคิดของคุณนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาใส่นะ ไม่จำเป็นต้องเอาโล่งๆเงี้ย เอารูปโน่นรูปนี่รูปคุณรูปอะไรกับเกมอะไรต่างๆนานาหรืออะไรคำ คุณก็ใส่เอาเลย เพิ่มคำ ดับเบิลคลิกที่สไลด์ เอ้ยที่ layer เข้ามาแต่ง ใส่งงใส่เงาใส่อะไร เอาเลยนะครับ อ่า อันนี้แค่แนะนำ เฉยๆนะ โดยใช้ อ่า พื้นฐานของไอ้ไฟล์ที่ผมส่งไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปปรับขนาดอะไรมันนะครับ เอาให้มาเดิมๆมันนะ แล้วก็การขอบให้ได้เท่านี้นะครับ อ่า สมมติเราเราเซฟ กดเซฟเลย เซฟ เซฟ เราเซฟว่า อ่า เซฟเป็นไฟล์ JPEG นะครับ แล้วก็ อ่า แบบปกแล้วนะ ตามชื่อเลย นี่นะ สิบสองไปเลย โอเค ขนาดไฟล์ แน่ เรามาดูหน้าตานี้กันนะครับ เราจะมาทำการเอาลองเปลี่ยนให้ดูนะฮะ อ่า อะไรเนี่ย แก้ไข โอเค แก้ไขหน้าปกช่อง อ่า ลากมาเลยนะ ลากเลย ลากมาเลย ไหนว่า ตัวที่เราทำไว้เดี๋ยวนี้ อ่า หน้าปก อะไรวะ อ๋อ อยู่นี่ <laughs> มองไม่เห็น โอเค ได้ละ อ่ะ อยากชอบไป แล้วมันอัปโหลดแป๊บนึง แม่ นะฮะ มายังเฮ้ย มาดิเฮ้ย นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ในทีวีมันจะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณจะ คุณก็ทำให้ เอาง่ายๆแหละ ถ้าคุณอย่างเงี้ย คุณก็ทำให้ครบเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าดูในคอม หรือดูในโทรศัพท์ มันจะแค่จะเห็นแค่นี้ แต่คนน้อย น้อยคนนะครับ ที่จะแบบว่าดูในทีวี มันก็จะเห็นเต็มจอเลยนะ อืม อันนี้ก็แล้วแต่คุณ ทำเอาเลย ออกแบบเอาเลย แล้วคนก็นี่มานะฮะ โอเคนะครับ มีเดสก์ท็อปนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ เนี่ย ดูนะ ดูโทรศัพท์ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ดูได้ ชัดเจนนะครับ อะไรลองกดเลือกไป เนี่ย บันทึกปุ๊บ แหม มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคไหม โอเคเลย ขนาดมันจะตามนี้เลยนะครับ โอเค แต่ก็ลองทำตามดูนะครับ อ่า ดังนั้นผมก็คงเปลี่ยนกลับนะครับ ไม่เอาครับ อันเดิมดีกว่า นะ เรื่องของคุณเนี่ย ผมเคยทำไว้ อ่า แล้วอันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนวะ อันนี้มั้ง ใช่ปะเนี่ย อ่า น่าจะใช่อันนี้แหละฮะ โอเค ปกติละ นะ อืม มา ต่อกันเลย อันนี้จบไปแล้วนะครับ ปิดไปครับ ไม่เซฟครับ ต่อไปนะครับ มาทำปกคลิปกันนะครับ อ่า ปกคลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามขนาดมาตรฐานของ เอช ดี นะครับ ว่าคุณจะเอา หนึ่งพันแปดสิบ หรือว่าคุณจะเอาพัน เอ้ย เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ นี่ครับ คือ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ได้นี่ครับ ขนาดจากนั้นนี้เลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณด้วย หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาขนาดเล็กลงหน่อยก็คุณก็เป็นนี่เลยครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ขนาดก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่คุณเลย จะเอา Full เอช ดี เลยเอา มันเป็นแค่ขนาดปกอะ อย่าอะไรมากเลย อ่ะ ผมเอา Full เอช ดี ไปเลย เอา พิมพ์ผิด Full เอช ดี นะ อ่า อย่างนี้เลย สีสันนั้นไม่ต้องปรับมันนะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องของ background นะครับ ไว้ก็เป็นสีขาว หรือเอาสีอื่นนี่ก็เลือกสีอะไรตรงนี้ อันนี้ก็แบบว่าทะลุไปเลย เอา เราเลือกทะลุไปเลยนะครับ แบบไม่มีพื้นหลังนะครับ อ่ะ เราเป็นอย่างนี้นะครับ ใสๆ หน้า ดังนั้นเราก็เอารูป คุณจะทำปกคลิป ปกคลิปคุณจะทำอะไร นะ คุณก็ต้องดูคลิปคุณใช่ไหม ว่าเออ คลิปคุณจะเอาแบบไหน อะไร อ่า อย่างน้อยนะ สมมติ อ่ะ คุณก็ต้องมี อ่า โลโก้ใช่ไหม ใส่โลโก้ลงไป โลโก้ อ่ะ ตรงผมที่ผมใส่ผมก็ใส่มุมขวาล่างใช่ไหม อ่า ใส่โลโก้ลงไป เอาจริงมันต้องมีพื้นหลังใช่ไหมครับ อ่า พื้นหลัง เดี๋ยวเอาหาพื้นหลัง เอาสักอันหนึ่ง อ่า เอาอะไรดีวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บ เออ นี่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 วินิทัสที่ผมทำไว้นะ อ่า ใส่ใส่เข้าไป ลากใส่แล้วขยาย กดเหมือนเดิม กดชิปในการย่อขยาย อ้าว ปะ เฮ้ย ตกใจทำไม เอ้ย รูปกูหายไปไหนตรงนี้ เอ้ย รูปโปรไฟล์หายนี่นะครับ คุณมาดูที่ layer นะฮะ อันนี้คือรูปแบบของคุณอยู่เหนือรูปปก แล้วคุณก็ต้องสลับอัพ เอารูปโปรไฟล์ขึ้นมาบน เอ้ย ใหญ่แล้ว ชัดแล้วนะฮะ ก็จะเห็นนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ใส่กรอบให้มันได้ด้วยนะ อย่าๆเลยนะฮะ ใส่เงาครับ นี่เงานะครับ จับ shadow อะไร ก็แล้วแต่นะครับ งั้นคุณก็พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ตัวหนังสือ อ้าว part ที่หนึ่ง คุณก็อะไรดีอะ ใส่ตัวเลขอะไรเนี่ย อ้าว เลขไทยเลยเนี่ย part หนึ่ง คุณก็ยัดเข้าไป แมะ ดับเบิลคลิก แมะ ใส่เงา แมะ ไหนดูหน่อย โอเค นี่นะครับ ก็ได้แล้วใช่ไหม ก็จะเป็น อ่า เนี่ย ก็ถือว่าได้แล้วนะ ปกคลิปจะพิมพ์ตัวหนังสือนะฮะ อะไรก็ได้ไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลย โคตรเกรียนนักเรียนไทยนะครับ โอเคนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ตามใจของคุณเลย อันนี้ก็แล้วแต่จะออกแบบนะครับ ว่าจะเอาไงโคตรเยอะโอ้พังพังพังอ้าวพังเลย จะยืดขึ้นมาได้ โคตรเกรียนนักเรียนไทยเธอลงมา อ่า อยู่นี้ ฟอนต์ไม่ใช่ มันต้องเป็นอ่าตรงกลาง โอเค ตรงกลางเข้ามาไว้ตรงนี้นะครับ โคตรเกรียนนักเรียนไทย ใส่ไปเลยครับ กรอบเกิบใส่สีสันตามใจของคุณ นี่ครับก็ได้แล้วนะครับ จะเปลี่ยนสีตรงหนังสือก็ทำไป เอาเลย แล้วแต่คุณ แต่สุดแต่ใจแต่ไฟฟ้าเลยนะครับ ไงครับ มันก็อยู่ที่ปกนะครับนำเสนอนะ นะ คุณก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าจะเอาไงให้มันออกมาสวยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเอามันใหญ่มากนะครับอันนี้มันจะบัง นะครับ เสนอจุดเด่นนะครับ จุดเด่นโคตรเกรียนนักเรียนไทยเด่นไปเลย ชัดเจนแจ่มแจ้งแจ่มแจ่มากนะครับ นี่คือแนะนำเบื้องต้นนะฮะ แล้วแต่คุณก็ตัวนี้มันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณออกแบบดีไซน์ออกมาเองเลย อันนี้ก็แค่มาบอกเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ไหนรูปอะไรนะครับ ใส่โลโก้โลโก้อายัดเข้าไป วีดีทัศน์เกะกะมากเลย ย่อลงมา เนี่ยไว้ไหนดี แมะเข้าไปวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะ เอาโคตรเกรียนไว้เอ้ยเอาโคตรเกรียนไว้ข้างบนโลโก้เหนือโลโก้แน่เห็นไหมทีนี้เราก็จะอยู่เหนือแล้วครับ เรื่องของ layer เนี่ยครับมันก็เหมือนกับ แผ่นใสนะครับ หรือแผ่นอะไรที่วางทับกระดาษวางทับทับกันนะ คุณเอาแปะอันนี้ไว้ข้างบนนะครับ แปะอันนี้ไว้แรก แปะโลโก้ไว้สอง แล้วก็แปะไอ้เลขหนึ่งไว้สามและแปะไอ้ ไฟล์เนี่ยไว้อันสี่นะครับ และเอารูป พื้นหลังเอาไว้อันล่างสุดนะครับ ก็เหมือนนี้ แสดงว่าอันนี้มันก็ต้องอยู่เหนือ อันนี้ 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 อันนี้ต้องอยู่เหนืออันนี้ลงล่างมาเอ๊ะมันก็อยู่เหนือกัน แต่ถ้าคุณเอาโปรไฟล์นี้อยู่เหนือโลโก้ โลโก้ก็จะอยู่เหนือ อันนี้เข้าใจไหมครับ มาเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะฮะ ของ layer นะ เผื่อคนจะสับสนกันถ้ามันทับกันนะครับ โอเคเลย นี่ก็เป็นแค่แนะนำเบื้องต้นนะครับ ถ้าไม่เข้าใจสงสัยอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะ สอบถามได้หรือทักเฟซมาก็ได้ครับ แต่ถ้าตอบช้าหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเฟซนั้นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เล่นประจำมั้งครับ <laughs> นะ โอเค ถ้าชอบก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะจ๊ะ อ่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะฮะ บ๊ายบายจ้า